ตอนนี้อยู่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดนะครับ
อนุโมทนาร่วมกัน
นี่นะ เจ้าภาพกฐินกองละ สามพันห้าร้อย นะครับ รับเลทเงินลงยาสีฟ้า น้ำหนัก สอง บาทจำนวน หนึ่ง เส้นนะครับ แล้วก็เหรียญ ทองแดงรมดำจำนวน สามสิบ เหรียญ นะครับจำนวนสร้างก็ สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้ากอง
อนุโมทนาสาธุจ้ะ เอาให้ตรงนี้อีก สำหรับชุดกฐิน
อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพกฐินนะกองละสองพันห้าร้อย
อีกสองกอง
บาทนะครับ รับเลทนะ เลทเงินลงยาสีฟ้าน้ำหนัก
สาธุ
หนึ่ง บาท จำนวน หนึ่งเส้น แล้วก็เนื้อทองทิพย์
อนุโมทนาร่วมกัน
จำนวน สามสิบ เหรียญนะครับจำนวนก็สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กอง อันนี้ก็ชุดเหรียญเนื้อทองแดงซาติน เนื้อทองเหลืองซาติน เนื้อทองขาวซาติน บูชา ห้าร้อย นะครับ สร้าง หนึ่งหมื่น ชุด นี่เป็นเนื้อซาติน ด้านนี้ก็จะเป็น เนื้อเงินลงยาสีแดงนะ นี่เนื้อเงินลงยาสีแดง หนึ่งพันหกร้อย บาท จำนวนสร้าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ องค์ลอยกระไหลทองด้านนะครับ สร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์นะ บูชา สองร้อย ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็องค์ลอยเนื้อรมดำนะ สร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์ บูชา สองร้อย บาท ส่วนรวยโชคโภคทรัพย์นะ นี่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เป็นรมดำนะครับ เป็นรมดำ อันนี้เป็นเลท เลทเนื้อเงิน หนึ่ง บาทนะ บูชา สองพัน บาท จำนวนสร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า เส้น
อนุโมทนาสาธุเอาตรงนี้ให้อีกสองกองบุญนะ
อันนี้
สองกองบุญ
เลทหนึ่งบาท ลงยาน้ำเงินสองพันบาท
ชุด ชุดกฐิน เอาสองกองบุญนี้กองบุญละห้าร้อยบาทชุดกองบุญกฐินนะจ๊ะ
แล้วก็เลท สองบาทนะ
ร่วมบุญชุด
ลงยาฟ้า สามพัน
กฐินกองบุญละห้าร้อยบาทในตรงนี้ นะครับอนุโมทนาสาธุ ช่วงกัน
อันนี้เป็นผ้ายันนะผ้ายันเกล็ดทองนะครับ
เอามือแตะไว้ที่เรา
ใส่กรอบเก้าร้อยนะนี่
สาธุ เอออะไรจะดีเหลือเกินจ้ะเอามือแตะพระไตรไว้ สาธุนะบัดนี้ลูกหลานได้บูชาพระไตรจีวรน้อมนำถวายหลวงพ่อรวยความสาธิโกเป็นพระไตรบริวารกฐิน
แล้วก็อันนี้บูชาชุดละห้าสิบบาท
กลับไปของลูกหลานมั่งมีเงินตาและหมดความหา
ชุดละหนึ่งร้อยนะเสาห้า
คล่องตัวทุกประการและรวยใหญ่รวยโตและหมดความหา
องค์เล็กๆเลยนะครับบูชาชุดละหนึ่งร้อยบาท
บารมีหลวงพ่อรวยปราสาธิโกปราบเศรษฐี
อันนี้รูปนะ
สาธุเลขมงคลหมายเลข
รูปพร้อมกรอบเลยว่าสวยมากเลยทุกคน
แปดสามศูนย์สามขอโยมโชคดียกชุดนี้อธิษฐานหน้าองค์หลวงพ่อรวยนะครับ
สี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาท สี่ร้อย
ขอบารมีหลวงพ่อ นะครับขอบารมีหลวงพ่อให้หลวงพ่อคุ้มครอง
อันนี้หลวงพ่อบุญฤทธิ์ห้านิ้ว
พาลูกหลาน สร้างบารมีด้วยกัน
สามพันห้า
นะครับในทุกๆบุญ อีกหนึ่งชุดกองบุญนะครับอีกหนึ่งชุดกองบุญ
หลวงพ่อรวยห้านิ้วนะครับ สามพันห้า
ขออนุโมทนาสาธุร่วมกัน อนุโมทนาสาธุร่วมกันนักบุญนักศรัทธา นักสร้างบารมี ขอบคุณและขอบใจน้ำใจไมตรี
นี่กรอบเล็กนะกรอบเล็ก
ที่ท่านได้สั่งสม
กรอบเล็กนี่สองร้อยนะครับ
เดินทางมาจากทางไกลทางไกลตั้งใจมายก
สองร้อย มาร่วมบุญกฐินกันได้นะครับทุกคนนะ อันนี้ชุดนี้น่าสนใจนะครับ
โม ก็ขออนุโมทนา
จำนวนสร้าง หนึ่งหมื่นชุดด้วยกันนะเป็นเนื้อซาตินนะครับเนื้อซาติน
ด้วยกุศลศรัทธาที่ท่านได้ทำเอาอีกหนึ่งกองบุญตรงนี้ชุดกองบุญกฐินใครจะปิดยอดบุญวันนี้มาเลยจ้า
รวยโชคโภคทรัพย์
สาธุห้าสิบบาท
เหรียญเงินลงยาสีฟ้าหกร้อย
เอาเงินแต่ไว้เอาเงินแต่ไว้
สีเขียวหกร้อย
สาธุ หน้าปัดนี้ลูกหลานได้บูชาพระไตรจีวรน้อมนำถวายหลวงพ่อรวยปาสาธิโก
ปลุกเสกปีห้าศูนย์
เป็นพระไตรบริวารกฐินกลับไปลูกหลานโชคดีดวงดีร่างดีขายดีเจริญดีมั่นคงดีสว่างดีและหลงความหา
สองร้อยนะครับ อันนี้เหรียญละยี่สิบห้าบาทเองทุกคน นะครับเหรียญละยี่สิบห้าบาท แล้วก็รอยองค์นี่ก็
บารมีหลวงพ่อรวยปาสาธิโกประสิทธิ
เอ่อสองร้อยเหมือนกับตู้เมื่อกี้เลยนะ
สาธุเลขมงคล
นี่
แปดสามเก้าสามขอโยมโชคดีจ้ะ
ตั้งหน้ารถลมดำกับ กระไหลทองด้าน
ยกชุดนี้อธิษฐานถวายหลวงพ่อรวย
สองนิ้วหกร้อย
ถวายพ่อพระไตรนะครับขอพรตามปรารถนาแล้วก็ นำวัตถุมงคลกลับไปบูชา อนุโมทนามาใหม่เลี้ยวซ้ายมือหลวงพ่อรวย
ก็ร่วม
กำไรให้ได้
ทอดกฐินนะครับปีหกเจ็ด
สาธุ
ณ วัดตะโกวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกา
อนุโมทนาสาธุ สร้างบารมี
หกเจ็ดนะ
นะครับสร้างบารมีโอ้ ตรงนี้ด้วยกันขออนุโมทนา นะครับศรัทธานักบุญทุกทุกคนทุกทุกท่าน
นี่มากราบหลวงพ่อรวยกันได้นะครับ
เดินทางมา สร้างบารมีตรงนี้นะครับ อนุโมทนาร่วมกัน นะครับในส่วนของ ศรัทธาญาติโยม นะครับร่วมกันในทุกๆบุญ ท่านเดินทางมาให้มีชัยท่านเดินทางกลับไปให้มีโชคขอให้เป็นประโยชน์ส่วนที่ผลมงคลที่ท่านขอพรหลวงพ่อรวย
ชุดนี้
ขอเงินให้ท่านได้ขอทองให้ท่านมีท่านขอความเป็นเศรษฐีให้ท่านโชคดีโดยอัศจรรย์ ด้วยบารมีหลวงพ่อสมหวังพระพุทธประธานในโกศลหลวงพ่อบุญญาฤทธิ์ หลวงพ่อทองคำศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อรวยองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
เดี๋ยวพาไปดู จุดบูชาวัตถุมงคลอีกจุดหนึ่งนะไม่แน่ใจว่าปิดหรือยังนะครับ อยู่ตรง ด้านนู้นเลยนะครับ ก็ใครที่ อยากทำบุญนะกฐิน นะครับก็มาบูชานะครับวัตถุมงคลนะที่วัดได้ นะครับนี่เดี๋ยวเราผ่าน ตรงนี้ไปเลยศาลากลางน้ำนะครับ นะจุดบูชาวัตถุมงคลอีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงโน้น ก็มากันหลายรอบแล้วนะนะครับสำหรับวัด ตะโกนะหลวงพ่อรวยภาษาที่โกนะครับ นะก็พาทุกท่านมาอัปเดต วัตถุมงคลของทางวัดกันนะ อีกจุดหนึ่งจะอยู่ด้านโน้นนะครับ
แต่จริงนะพอเรากลับไปบ้านเราเป็นคนป่า
นี่อยู่บริเวณจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โบสถ์ นะโบสถ์อยู่ด้านนี้นะ เดี๋ยวไปดูวัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่โบสถ์กัน นี่
อย่าลงไปนะ ไม่ได้นะลูก ห้ามเล่นนะ
นี่หลวงพ่อบุญฤทธิ์เจ็ดนิ้วนะ เจ็ดพัน บาท นะครับแล้วก็ห้านิ้วสามพันห้า หลวงพ่อรวยห้านิ้วสามพันห้า นะครับแล้วก็ขนาดเจ็ดนิ้วเจ็ดพัน อันนี้ก็ เป็นผ้ายันสองร้อย พร้อมกรอบ ก็มีสีประจำวันเกิดเลย นะครับนี่หลวงพ่อรวยเก้านิ้วสองหมื่นนะ เนื้อทองแดงปัดเงา หลวงพ่อบุญฤทธิ์นะครับ ขนาดเก้านิ้วหนึ่งหมื่นบาท อันนี้หลวงพ่อรวย ขนาดเก้านิ้วหนึ่งหมื่น ก็เหมือนด้านในนะ ตัวนี้อันนี้ โอ้ลงยาแดง พันหก ลงยาฟ้าพันหก นะเนื้อเงินนะครับนี่เป็นแหวน รุ่นบารมีหลวงพ่อรวยนะอันนี้องค์ละยี่สิบบาทรวยพันล้าน ขนาดจิ๋ว อันนี้ก็เป็นเลท รวยโชคโภคทรัพย์ สามพัน น่าจะขนาดสองบาทนะฮะขนาดหนึ่งบาท นี่ชุด ทองแดงซาตินห้าร้อยนะ ทองแดงทองเหลืองเนื้อทองขาวซาติน แล้วก็เนื้อเงิน เนื้อเงินลงยาแดง พันหก ลงยา น้ำเงินพันหก นี้ร้อยองค์สองร้อย นี่ร้อยองค์สองร้อยสองร้อยห้าสิบเก้า อันนี้เป็นเลท สามพัน ขนาดน้ำหนักหนึ่งบาทสองพัน
เนี่ยมีกองกฐินนะเอาเปล่า
เอาดิเอาอะไรก็ได้
สองพันห้า
แปลว่าอะไร
ไม่รู้
นะคะ
<laughs> กองกฐินสองพันห้านั่นคืออะไร
พระที่แจกวันกฐินเหรอ
กฐินปีนี้ใช่ไหมพี่
นี่เป็นเขาจับเป็นชุดเหรียญสามสิบเหรียญแล้วก็เหรียญหนึ่งเส้น
เหรียญเนี่ยเหรียญได้สามสิบเหรียญแล้วก็เลทหนึ่งเส้นเอาไปแจกคนได้เลย
ป้าก็เอาไป เอาไหม
ด้านนี้เป็นผ้ายันนะหลายสีเลยทุกคนสวยมาก นะครับ อืม ก็มาร่วมบุญกฐินกันได้นะ นะครับเป็นชุดเลยอะสวยๆเลยทุกคน นี่อันนี้เป็นตู้วัดนะนะครับ
เอาสามพันห้าเลย
ชนะจนหกห้ามีแต่รวย นะครับโอ้โหมีหมูเด้งด้วยทุกคน หมูเด้ง มีหมูเด้ง นี่เดี๋ยวพาไปดู ที่โบสถ์กันนะครับ นะ นี่บริเวณด้านในนี้นะครับผมนะที่ หลวงพ่อรวยนะใช้ปลุกเสกวัตถุมงคล นะครับบริเวณในโบสถ์เก่า นะนี่ หลวงพ่อรวย เข้าด้านนี้ นี่นะครับ หลวงพ่อรวยภาษาลิโก นะ เป็นรูปเหมือนนะครับนะ หลวงพ่อรวยนะ